ดวงภาพรวมราศีมีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสาม เมษายนครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับชาวราศีมีน ถือเป็นปีแห่งการเปลี่ยนผ่านชีวิต การตัดสินใจครั้งสำคัญ และการเติบโตจากภายใน เป็นปีที่หลายอย่างอาจไม่ได้ง่ายเหมือนที่ผ่านมา แต่ถ้าผ่านได้ ชีวิตจะยกระดับขึ้นอย่างชัดเจน ปีนี้ไม่ใช่ปีของความเร่งรีบ แต่เป็นปีของการวางรากฐานใหม่ ทั้งความคิด การเงิน ความสัมพันธ์ และเป้าหมายชีวิต ภาพรวมพลังดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตลอดทั้งปี ชาวราศีมีนจะรู้สึกว่า ต้องคิดมากขึ้น ตัดสินใจยากขึ้น แต่กลับโตขึ้น ฉลาดขึ้น และรู้จักตัวเองมากขึ้น สิ่งที่เคยปล่อยผ่าน จะเริ่มรู้สึกว่าทนไม่ได้อีกแล้ว สิ่งที่ยอมจะเริ่มอยากเลือกตัวเอง ปีนี้เหมาะกับการเปลี่ยนแนวคิดชีวิต การย้ายเส้นทางการทำงาน การเริ่มต้นสิ่งใหม่แบบจริงจัง ด้านการงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในครึ่งปีแรก เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน การงานของชาวราศีมีนในช่วงต้นปี จะอยู่ในโหมดกดดัน เหนื่อย และต้องรับผิดชอบมากขึ้น งานเพิ่มแต่คนช่วยน้อย ต้องแก้ปัญหาแทนคนอื่น บางคนอาจรู้สึกว่าทำดีแต่ไม่ค่อยมีใครเห็น แต่สิ่งสำคัญคือ ปีนี้คือปีที่ผู้ใหญ่และดวงดาวกำลังทดสอบความอดทนของคุณ ใครที่ทำงานประจำมีเกณฑ์เปลี่ยนบทบาท รับตำแหน่งใหม่ หรือถูกโยนงานยากมาให้พิสูจน์ฝีมือ ใครที่ทำธุรกิจต้องระวังเรื่องเอกสาร สัญญา หรือการลงทุนที่รีบเกินไป ด้านการงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครึ่งปีหลัง เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม หลังกลางปี ดวงการงานจะเริ่มคลี่คลาย สิ่งที่อดทนมาจะเริ่มเห็นผล ได้รับการยอมรับมากขึ้น มีโอกาสขยับขยายหรือเริ่มงานเสริม บางคนจะพบว่าทางใหม่ที่เคยลังเลกลับเป็นทางที่ใช่ ปีนี้เหมาะมากกับ งานออนไลน์ งานใช้ความคิด งานสร้างสรรค์ งานช่วยเหลือผู้อื่น ด้านการเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การเงินของชาวราศีมีนในปีนี้ ไม่ใช่ปีของเงินก้อนโตแบบฟลุก แต่เป็นปีของการจัดระบบการเงินใหม่ รายรับ รายได้หลักยังมีต่อเนื่อง มีโอกาสได้รายได้เสริมจากความสามารถพิเศษ คนทำงานอิสระจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆ แต่ไม่สม่ำเสมอ รายจ่าย มีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัว สุขภาพ หรือการลงทุนเพื่ออนาคต คำเตือนสำคัญปีนี้คือ อย่าให้ใครยืมเงินง่าย อย่าค้ำประกัน อย่าลงทุนตามอารมณ์ ถ้าวางแผนดี ปีนี้จะไม่ลำบาก และปลายปีจะเริ่มรู้สึกมั่นคงขึ้นครับ ด้านความรัก ปี สองพันห้าร้ ห้าร้อยหกสิบเก้า คนโสด ปีนี้คนโสดราศีมีนมีเกณฑ์เจอคนที่ต่างวัย ต่างแนวคิด หรือเจอกันจากการทำงาน ความสัมพันธ์จะเริ่มช้าแต่จริงจัง คำแนะนำคือ อย่ารีบผูกมัด ให้ดูการกระทำมากกว่าคำพูด คนมีคู่ คนมีคู่ในปีนี้จะต้องเรียนรู้เรื่องการสื่อสารและความเข้าใจกัน บางคู่มีเรื่องเก่ากลับมาให้เคลียร์ บางคู่ต้องตัดสินใจเรื่องอนาคต เช่น แต่งงาน ย้ายบ้าน หรือแยกทาง ถ้าผ่านปีนี้ไปได้ ความสัมพันธ์จะมั่นคงขึ้นมากครับ ด้านสุขภาพปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สุขภาพปีนี้ควรระวังเรื่องความเครียด การพักผ่อนไม่เพียงพอ ระบบน้ำในร่างกาย ฮอร์โมน และภูมิแพ้ แนะนำให้นอนให้เป็นเวลา ออกกำลังกายเบาๆ ทำสมาธิ หรืออยู่กับธรรมชาติ สุขภาพใจสำคัญมากในปีนี้ เพราะใจที่นิ่งจะพาชีวิตไปได้ไกลครับ จุดเด่นและจุดที่ต้องระวังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จุดเด่น สัญชาตญาณแม่น เข้าใจคนอื่นลึกซึ้ง มีพลังในการเยียวยาทั้งตัวเองและผู้อื่น ปีนี้ต้องกล้าเลือกตัวเองบ้างนะครับ เคล็ดลับเสริมดวงราศีมีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สีเสริมดวง ฟ้า น้ำเงิน ขาว เลขมงคล สอง หก เก้า ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ โรงพยาบาลหรือสัตว์ พกหินหรือเครื่องรางที่ช่วยเรื่องสมาธิครับ บทสรุปส่งท้ายสำหรับชาวราศีมีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อาจไม่ใช่ปีที่ง่าย แต่เป็นปีที่สำคัญมากสำหรับชีวิตชาวราศีมีน ถ้าคุณกำลังเหนื่อย ขอให้รู้ไว้ว่า คุณไม่ได้เดินผิดทาง คุณกำลังเติบโตครับ จงเชื่อในตัวเอง เชื่อในจังหวะชีวิต และอย่าลืมว่าทุกคลื่นที่แรง สุดท้ายจะพาคุณไปถึงฝั่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม ขอให้ชาวราศีมีนทุกคนผ่านปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปอย่างเข้มแข็ง และพบกับความสุขในแบบที่หัวใจคุณคู่ควรครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจ และอย่าลืมติดตามช่องของเรา เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำทำนายดีๆ เพื่อเป็นแนวทางในชีวิต สำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆท่านจงโชคดี มีเงินล้าน สุขภาพร่างกายแข็งแรง และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ